นิทานเรื่อง ภูตต้นกล้วย ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีต้นกล้วยสูงเด่น อยู่กลางทุ่งนาที่กว้างใหญ่ ต้นกล้วยนี้ดูๆไปก็เหมือนต้นกล้วยธรรมดาทั่วๆไป แต่คนในหมู่บ้านกลับกลัวต้นกล้วยนี้มาก มีเสียงเล่าลือกันว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีเงาของหญิงสาวปรากฏอยู่ใกล้ๆต้นกล้วย ชาวบ้านเล่าว่า หญิงสาวคนนั้นเคยเป็นคนในหมู่บ้าน แต่หลังจากที่เธอได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลายๆคนก็เชื่อว่า เธอถูกคำสาปให้กลายเป็นภูตต้นกล้วย รอคอยวันที่จะมีใครมาปลดปล่อยเธอ กันชายหนุ่มผู้กล้าหาญประจำหมู่บ้าน เขาไม่เชื่อเรื่องดวงวิญญาณหรือภูตผี อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ยินเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับต้นกล้วยนี้ เขาก็หัวเราะคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง และประกาศออกไปว่า จะพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ชาวบ้านต่างก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก และก็พยายามห้ามกัน แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาจะพิสูจน์ความจริง และเขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปที่ต้นกล้วยต้นนั้น ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อกันได้ไปถึงต้นกล้วยต้นนั้น ก็ได้พบว่าบรรยากาศรอบๆนั้นชวนขนหัวลุกอย่างบอกไม่ถูก ความเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมพัดใบกล้วยไหวไปมา และทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังมาจากใกล้ๆ กันตกใจ แต่ก็ยังยืนอยู่กับที่ ทันใดนั้นเอง ภาพเงาของหญิงสาวก็ปรากฏขึ้นรอบๆต้นกล้วย ใบหน้าของเธอดูเศร้าหมอง แต่ก็แฝงไปด้วยความมืดมน เธอได้บอกกับกันว่า หากเขาจะต้องเป็นผู้ที่ปลดปล่อยเธอ จะต้องทำตามคำสั่งที่เธอบอก หญิงสาวเล่าว่า เธอเคยเป็นหญิงสาวธรรมดา ในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ถูกชายหนุ่มผู้หลงรักเธอ สาปแช่งให้เธอกลายเป็นภูตต้นกล้วย สาเหตุเพราะว่าเธอปฏิเสธในความรักของเขา กันรับฟังอย่างใจจดใจจ่อ หญิงสาวบอกกับเขาว่า ถ้าเขาต้องการที่จะช่วยเธอ เขาจะต้องทำพิธีบูชาต้นกล้วย ในคืนพระจันทร์เต็มดวงถึงสามครั้ง โดยห้ามใครรู้เรื่องนี้เป็นอันขาด หากทำสำเร็จ เธอจะได้รับการปลดปล่อย และกลับมาเป็นมนุษย์ตามเดิม กันจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือหญิงสาว แม้รู้ว่าจะเป็นอันตรายกับตัวเองมากก็ตาม ในคืนแรก เขานำของเซ่นไหว้มาวางที่โคนต้นกล้วย และก็สวดคาถาตามที่หญิงสาวบอก ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี และในคืนที่สองก็เช่นกัน แต่แล้วในคืนที่สาม ขณะที่เขากำลังทำพิธีอยู่นั้น มีชายหนุ่มลึกลับปรากฏตัวออกมาจากเงามืด ชายคนนั้นคือผู้ที่สาปแช่งหญิงสาว และไม่ต้องการให้พิธีนั้นสำเร็จ เขาเผชิญหน้ากับกัน และเตือนว่า ถ้ากันจะทำพิธีนี้ต่อไป จะต้องเจอกับคำสาปเช่นเดียวกัน กันนั้นไม่ฟังคำเตือนและทำพิธีต่อจนเกือบเสร็จ แต่แล้วชายลึกลับก็กลับเรียกภูตผีอื่นๆมาขัดขวาง เขาต่อสู้กับพวกมันอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งหญิงสาวปรากฏตัวและช่วยขับไล่ภูตผีพวกนั้นออกไป หลังจากนั้นพิธีก็ได้เสร็จสมบูรณ์ หญิงสาวก็ได้ถูกปลดปล่อยจากคำสาป เธอขอบคุณกัน และบอกว่าจากนี้ไปจะไม่มีใครต้องเจอคำสาปเช่นนี้อีกแล้ว หญิงสาวได้กลับคืนสู่ร่างของมนุษย์ และกลายเป็นเพื่อนสนิทของกัน แต่พวกเขาก็ยังคงระลึกถึงชายหนุ่มผู้เป็นต้นเหตุของคำสาปนี้ แม้ว่าเขาจะหายไปหลังจากพิธีเสร็จสิ้น แต่ก็มีข่าวลือว่าเขายังคงวนเวียนอยู่แถวๆต้นกล้วยที่เริ่มจะเหี่ยวเฉา กลายเป็นตำนานที่สยองขวัญที่เล่าขานกันในหมู่บ้านนี้ตลอดไป